สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชีวันสมบูรณ์ชื่อเล่นชื่อน้องไบโอครับ วันนี้ผมจะมานำรถสีเหลืองออก โดยที่ไม่เลี้ยวครับ ขั้นตอนแรก ถอยหลังรถ B ขั้นตอนที่ 2 เดินหน้ารถ F ขั้นตอนที่ 3 นำรถ C ถอยหลัง ขั้นตอนที่ 4 นำรถ D ถอยหลัง ขั้นตอนที่ 5 นำรถ F ถอยหลัง และรถ E ครับ ขั้นตอนที่ 6 นำรถสีเหลืองออก ขอบคุณครับ แบบที่ 2 คือ นำรถ D ถอยหลัง และนำรถ F เดินหน้าครับ นำรถ D ถอยหลังต่อ และนำรถ E ถอยหลังครับ นำรถ A เดินหน้า และนำรถ E เดินหน้า นำรถ D เดินหน้า นำรถ F ถอยหลังครับ 1ขยับเดินหน้ารถสีเขียวครับ 2. ถอยหลังรถสีขาวครับ 3. นำรถสีเหลืองออกครับ ขอบคุณครับ